อ่าพี่ขอห้าชุดเนาะเดี๋ยวเอามาให้นะครับยายเอาเข้าเอาเข้ากี่ชุด กินข้าวเนาะกินข้าวเนาะเพ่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  มามา มาเลยมาเลยมาเลย
หนึ่ง
อ่าเอาขนมไหม
คนหนึ่งสามนะครับ
ครับครับ
สาม
สี่กล่อง เดี๋ยวเราต้องเอาเอาติดยักษ์ทิศเรามาวางตรงนี้เนาะ นี่ใครหกนี่กำ อ่ะมา เขาว่า โอเค ครับมาเลย ป้าเพ่เพ่
เอาไปกันลูกป้า
นะครับคนน่านไม่ทิ้งกัน ครับมาเลยมาเลยครับยายเดี๋ยวเอาเข้า
อ่าพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับเรียบร้อยครับ
โอเคยายสวัสดีนะครับครับ ถ้าใครเห็นอยู่เนี่ยวันนี้มาเอาได้เรื่อยๆนะครับ ถ่ายวิดีโอ โอเค